ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับบนเบราว์เซอร์บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหม กดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ โอเค ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยที่ชื่อว่า LINE Idle Rangers นะครับเนาะก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการเติมเงินในแพ็กเกจไหนบ้างที่ค่อนข้างคุ้มมากๆนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่า ID นี้ครับผมไป re ID เปิดกาชาได้ตัว tier SS 3 ตัวละคร กลายเป็นว่าได้เล่นเลยนะครับ เพราะว่าผมเปิดตู้บาวใช่ไหม แล้วมันได้ตัวละครอื่นมาด้วยนะครับ ก็สามารถเอามาเล่นได้แล้วแหละในตอนนี้นะครับ แล้วก็ปัจจุบันผมมีงบให้วันนี้นะ วันที่ 20 พฤศจิกายนเนี่ยประมาณ 3,000 บาทแล้วกันนะครับ ว่าเราจะเติมแพ็กเกจอะไรบ้าง อันไหนคุ้ม อันไหนไม่คุ้มอะไรยังไงนะ เพราะว่าถ้าถามในส่วนตัวผมอะผมรู้สึกว่าซีรีส์ของ Line อะนะครับ อย่างเช่น LINE Ranger ใช่ไหมมันเปิดมาประมาณ 10 ปีแล้วนะ collab กับอนิเมะทุกเดือนเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเผื่อใครแนะนำนะครับ ผมแนะนำว่ามันก็เป็นเกมที่เล่นได้ยาวๆเผลอๆอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเติมเงินเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีเพชรแดงนู่นนี่นั่นให้เราเก็บเรื่อยๆนะครับ ปัจจุบันผมมี 3,000 แล้วนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่ได้เติมเพชรเลย แต่ว่ากะว่าในอนาคตอยากเติมเพชรเอามาดองรอตู้ที่มันจะ collab ในอนาคตอะไรประมาณนี้ด้วยใช่ไหมแล้วก็อันดับแรกไปที่ร้านค้า shop ครับ ร้านค้า shop อะถ้าใครเข้ามาเกมตอนแรกไปที่จดหมายอะเราจะได้ตัวของน้องโคนี่แชมเปญมาใช่ไหมครับ แล้วมันจะเด้งแพ็คนี้มาให้เราเลยก็คือแพ็กเกจจำกัดเวลา 24 ชั่วโมงนะครับนะราคา 700 บาท ได้ตัวน้ำยา EXP เนี่ย 1,200 ขวด ได้ตัวซ้ำน้องโคนี่ได้เพชร 2,900 นะครับถามว่าคุ้มไหมก็สำหรับใครที่อยากทำดาวหรือว่าอัพตัวละครให้ไปได้ไกลกว่าคนอื่นมันจำเป็นนะครับอันนี้คือต้องบอกเลยว่าใครที่อยากไปไกลกว่าคนอื่นจำเป็นแต่ว่าถ้าใครไม่ได้ซีเรียสผมคิดว่า อย่าพึ่งก็ได้นะครับอย่าพึ่งก็ได้แต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเติมนะครับเพราะว่าอยากไปได้เร็วนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับสังเกตผมเปิดกาชาได้ตัวบราวราชาน้ำแข็งมาใช่ไหม ทุกครั้งที่เราได้ตัว SS มันจะเด้งแพ็คมาให้เราเว้ย มันจะมีตัวนี้นะครับระยะเวลาเนี่ยก็เหมือนกัน1วันนะครับนะ24 ชั่วโมงได้ตัวละครของเขาบราวได้เพชร 2,900 แล้วก็ได้น้ำยา EXP 1,200 ซึ่งเพชรเกมเนี้ยค่อนข้างแพงอยู่เหมือนกันนะครับแนะนำว่าดองไว้ก่อนก็ได้นะถ้าใครไม่ได้กะว่าจะมาเปิดเอาตัวละครเก่งๆในช่วงแรกเลยนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับมันบังคับเติมเงินเลยด้วยซ้ำนะเป็นกิจกรรมที่จะอยู่แค่7วันเท่านั้นสังเกตครับเติมเงินมาเราจะได้สัตว์เลี้ยง5ดาวนะเติมเงินมาเราจะได้ skill 5ดาวราคา79บาทถามว่าทำไมผมถึงมองว่ามันคุ้มเกมนี้แตกต่างจากตัวของXDoc แล้วก็ตัวของ Maple Rush อยู่อย่างหนึ่งครับคือกาชาของเขาอ่ะมันเป็นสิ่งที่ผมทำพลาดเลยเว้ยมันจะมีกาชาอัญเชิญใช่ไหมซึ่งกาชาอัญเชิญอ่ะการที่เราจะเลเวล2ได้อ่ะมันต้องมา stage ที่51ครับถึงจะขึ้นระดับ2ได้ระดับ3คุณต้อง stage 151แล้วผมอ่ะไปเปิดกาชาประมาณ200ครั้งที่มันแจกมาให้ฟรีๆอ่ะโดยที่ผมลืมดูเว้ยเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะได้แค่แบบตัวแค่เนี้ยเข้าใจไหมเนี่ยตอนเริ่มต้นอ่ะผมเปิดกาชาเนี้ย ผมไม่มีโอกาสได้ตัวละคร3ดาวเลย เพราะฉะนั้นการที่เราจะเจอตัวละครระดับ5ดาวได้นะครับมันจะต้องอยู่ที่ stage ที่ประมาณ นี้701ซึ่งโอกาสออกแค่ 0.8 เพราะฉะนั้นแพ็กเกจ79บาทแพ็คนั้นยังไงก็คุ้มที่สุดแล้วครับอันนี้ผมแนะนำเลยนะยังไงก็คิดว่าค่อนข้างคุ้มมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าให้เติม2แพ็คนี้แพ็คนี้ใครไม่มีงบก็ไม่ต้องเติมครับไม่ต้องรีบมันไม่ค่อยคุ้มหรอกนะยกเว้นคนอยากไปเร็วซึ่งผมอยากไปเร็วนะครับประมาณนั้นแล้วก็มาที่แพ็กเกจครับ แพ็กเกจเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นพวกดูโฆษณานู่นนี่นั่นนะครับในการได้รับของซึ่งใช้เปิดกาชานะคุ้มมากๆนะครับรายวันนะอีกประมาณ4ชั่วโมงก็ reset แล้วนะครับแล้วก็จะมีพวกแพ็กเกจตรงนี้ครับ29บาทจะได้แพ็กเกจลง dungeon นะไม่ว่าจะเป็น dungeon ฟาร์ม EXP dungeon ฟาร์มเงินฟาร์มนู่นนี่นั่นนะครับมันจะได้ซึ่งค่อนข้างคุ้ม29บาทนะครับแต่ว่าพอมาเป็นแพ็กเกจที่2เนี่ยนะครับสังเกตมันเริ่มแพงขึ้น99บาทนะครับซึ่งจะได้2แพ็กเกจเนี้ย ผมรู้สึกว่าแพ็คหลังๆเนี่ยถ้าใครไม่รีบก็ไม่จำเป็นต้องเติมนะมันรู้สึกว่า499อ่ะได้ใบกาชา dungeon 10ใบซึ่งมันจะทำให้เราไปได้ไกลกว่าคนอื่นอยู่ก็จริงเนาะเพราะว่าการลง dungeon เนี่ยเหมือน Maple Rush หรือว่า XDoc เลยนะครับก็คือถ้าใครลง dungeon ไปได้ไกลกว่ามันจะมีโอกาสได้ทรัพยากรเยอะกว่าเข้าใจปะจาก dungeon ระดับ1อย่างเงี้ยเนี่ยพอเป็น dungeon ระดับ2ระดับ3เอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทำไมมันชอบค้างหวะ ผมขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะครับ พูดไปอยู่ค้างเฉยเลย อะไรวะ อยู่ๆค้างครับปกติไม่เคยเป็นนะโปรแกรมอันนี้ที่ผมใช้อ่ะ อยู่ๆก็ค้างเลย เป็นหลายรอบแล้วเป็นหลายรอบแล้ว โอเค มาดีนะเห็นก่อนนะรอบนั้นไม่เห็นนะเนี่ยสังเกตครับตัวของ dungeon ใช่ไหมยิ่งเราไปได้ไกลกว่าคนอื่นน่ะนะครับมันยิ่งได้ทรัพยากรเยอะกว่าไงเห็นไหมมันได้เงินเยอะขึ้นนะเป็นตัวของ 18,000 25,000 ใช่ไหมเป็น 33,000 ถ้าเราตีไปเรื่อยๆวันแรกอ่ะเราจะไปได้ดีกว่าคนอื่นเลยนะอย่างเช่นถ้าเราเติมเงินแล้วเราก็ซื้อของใช่ไหมแต่ส่วนตัวผมอ่ะคิดว่าเดี๋ยวเราจะไปตันอยู่ดีในสักแบบว่าถ้าเราไม่ได้เติมทุกวันนะเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าผมจะเติม29บาทนะครับแล้วอาจจะแบบพักไว้ก่อน อย่างเช่นแพ็คเนี้ยนะครับได้น้ำยา EXP เนี่ย 1,000 ขวดใช่ไหมราคา199เนี่ยแล้วก็เพชร 1,000 น่ะ ผมคิดว่ามันเอาไปซื้อแพ็คนี้ดีกว่านะ เอาไปซื้อแพ็คนี้ดีกว่า ถ้าใครไม่ได้รีบมากนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สุดแล้วแต่ผมคิดว่าแพ็ค29บาทเนี่ยคุ้มสุดแล้วนะครับแพ็ค29บาทคือคุ้มสุดเพราะว่ามันน่าจะ reset รายวันนะซื้อมาซื้อเรื่อยๆทุกวันเนี่ยผมว่าแพ็คพวกนี้แม่งคุ้มกว่าเยอะเลยนะครับนะแล้วคราวนี้ไปสิทธิพิเศษครับอันนี้คือเป็นการข้ามโฆษณาตัวนี้จะเป็นบัตรข้ามโฆษณานะครับ100วันตัวนี้จะเป็นการบล็อกโฆษณา30วันถ้าถามว่าอันไหนคุ้มก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณผมคิดว่าคุ้มทุกอันเลยนะครับเพราะว่าอันเนี้ยถ้าเราซื้อไปใช่ไหม100วันน่ะ มันจะเท่ากับว่าเราซื้อแพ็คเนี้ย3แพ็ค แล้วก็ลดเงินไปอีก50บาทแถมยังได้วันเพิ่มมาอีก10วันถ้าใครกะว่าจะเล่นเกิน100วันนะครับก็ให้ซื้อแพ็คนี้ซึ่งผมคิดว่าน่าจะซื้อแพ็คนี้นะ แล้วก็มาดูที่ตัวนี้ครับอันเนี้ยถามว่าน่าซื้อไหมมันจะเป็นตัวของน้ำยาไม่จำกัดครับ แล้วอันเนี้ยทำอะไรได้มันจะคล้ายๆเกมโซสไตร์ไปที่ตรงนี้ครับเห็นไหมน้ำยาสีเขียวๆนะครับมุมซ้ายนะมันจะเป็นการกินนะครับแล้วเราอ่ะจะเพิ่มพลังตามนี้นะครับพลังพวกพ้องนะครับตรงเนี้ยพลังชีวิต unit นะเร่งความเร็วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทุกครั้งที่เรากินอ่ะมันจะ up level level 1 level 2 level 3ขึ้นไปเรื่อยๆวันหนึ่งเรากินได้แค่5ครั้งแต่ถ้าเราไปซื้อแพ็กเกจนั้นน่ะเราจะสามารถกินได้เรื่อยๆนะครับซึ่งเอ้ยโปรแกรมมีปัญหาครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้ยทำไมมันค้างบ่อยจังอะฮัลโหลแป๊บแป๊บนะ อะไรอะ What the hell ไม่เคยเป็นนะ อันนี้บอกเลยว่าไม่เคยเป็นเลยนะครับ เพิ่งมาทำอันนี้แล้วก็เป็นเลยนี่แหละนะครับ ใช้มาแบบ 2-3 ปีอะ ไม่รู้ว่าเป็นที่เน็ตหรือเปล่า เพราะว่ามันต้องเชื่อมเน็ตเพื่ออันนี้นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกัน เพราะฉะนั้นผมคิดว่าส่วนตัวแพ็คเนี้ยค่อนข้างคุ้มนะครับ ซื้อมามันได้ยาวๆอ่ะ199 ได้เพชร1,600อ่ะ ได้น้ำยาไม่จำกัด ผมว่าคุ้มนะ ในมุมมองผมนะครับ อันนี้คุ้ม แล้วก็อันเนี้ยแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ แล้วก็พวกแพ็กเกจธรรมดาคือเติมเงินเอาเพชรนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ 2,490 นะครับ เราจะได้เพชร 1,900 ไอ้19,600 นะ บวกกับเพชรอีก 9,800 เพชรนะ ได้คูณ 2 เพิ่มเติมขึ้นมา แล้วก็อันนี้เป็นตัวของการเอาเพชรเนี่ยไปแลกเป็นตัว ลูกบอลสีม่วงเอาไปเปิดกาชานะครับ ซึ่งอันเนี้ยถ้าไม่ใช่สุลต่านก็ไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับ แล้วคราวนี้เรามาดูพวกแพ็กเกจ Battle Pass ครับ จะอยู่ที่ด้านบนซ้ายเป็นรูปบัตรตรงนี้นะครับ แพ็กเกจตัวเนี้ยนะครับ มันจะมีตัวละครที่เป็นบราวน์นะ ตัวเนี้ยในราคาอยู่ที่ประมาณ 1,290 นะครับ ได้บราวน์2ตัว พร้อมกับได้เพชรเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ถามว่าคุ้มไหม ก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณ ผมคิดว่าคุ้มอยู่เหมือนกันนะครับ คิดว่าคุ้มอยู่ สังเกตว่าเราอัพดาวมาถึงเลเวล 30 นะ 40 50 60 70 80 จนถึง 100 อันนี้เป็นการอัพเลเวลตัวละครนะ สังเกตนะครับเลเวลบราวของผมเนี่ยถึงประมาณเลเวล 30 ก็จะรับของได้ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราอัพเลเวลบราวรัวๆเนี่ยแพ็คเนี้ยก็ค่อนข้างคุ้มเหมือนกันนะครับ แต่งบประมาณก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆ ถ้าใครไม่มีงบไม่ต้องเติม แต่ผมคิดว่าจะเติมแพ็คนี้เพิ่มอยู่เพราะว่าจะเอามาดันด่านนะครับ ตัวนี้คิดว่าคุ้มมากๆนะครับ ถ้าเราซื้อนะครับ ตรงเนี้ยสังเกต 199 บาทเนี่ยนะครับ เราจะได้เพชรเพิ่มเติมขึ้นมา แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าไอตัว Battle Pass ตัวเนี้ยไม่จำเป็นต้องเติมเงินก็ได้เว้ย เพราะว่าของที่ดีคือ EXP ใช่ไหมเพชรเราไม่ต้องไปสนใจก็ได้ แต่ EXP เนี่ยคือสิ่งที่เราสำคัญ ซึ่งมันแจกฟรีอยู่แล้วไง มันแจกฟรีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องซีเรียสก็ได้นะ แต่ถ้าใครอยากเติม 199 ผมคิดว่าค่อนข้างโอเคอยู่เหมือนกัน แล้วก็แพ็คนี้อันนี้ผมแนะนำว่าให้เติมนะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 199 นะครับ ซึ่ง 199 ตัวเนี้ยเราจะได้รับ EXP 300 300 300 ไปเรื่อยๆอ่ะนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยผมว่าคุ้ม คุ้มในการเติม คุ้มกว่าอันนี้ด้วยซ้ำนะครับ คุ้มกว่าอันนี้อีกนะ อันนี้ได้แค่เพชรไง แต่อันเนี้ยมันได้ตัวของ EXP มาด้วย ซึ่งเราต้องเอา EXP มาอัพตัวละครอยู่แล้วอ่ะ เพื่อที่จะดันตัวละครให้เป็นเลเวล100ใช่ไหมเลเวล200 อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุ้มนะ 199 นะครับ แล้วก็มาแพ็คนี้นะครับ แพ็คนี้เราจะได้ใบกาชาฟรีอยู่แล้ว ยกเว้นใครที่อยากฟาร์มเพชรนะครับ ซึ่งถ้าใครฟาร์มเพชรก็มาเอาก็ได้ แต่ว่ามันเป็นการ login นะ login 1 วัน 2 วัน 3 วัน ไปจนถึง 60 วัน 2 เดือนน่ะ ไม่ต้องรีบครับ ส่วนตัวผมคิดว่าราคา 399 ไม่ต้องรีบซื้อ ผมไม่ซื้อนะ คือมึง login ได้ใบกาชาวันละใบอยู่แล้วอะใช่ไหมแล้วก็เพชรก็กระจึงนึงอะค่อยรอซื้อทีเดียวครับ 60 วันตู้มเดียวรวยนะทีเดียว ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นแพ็กเกจในการ ราคา299เนาะคือเป็นการฟาร์มเพชรเลยนะครับซึ่งทุกอันคือได้เพชรหมดเลยเป็นค่าพลังนะค่าพลังเราถึง 2,000 10,000 30,000 50,000 70,000นะครับ 100,000 150,000 อันเนี้ยเป็นแพ็กเกจที่ผมคิดว่ามันอยู่ตั้ง179วันน่ะ โอ้โหพลังเรากว่าจะ 1,500,000 น่ะรอซื้อทีเดียวครับบอกเลยว่าตัวเนี้ยรอซื้อทีเดียวนะฮะแล้วคราวนี้เรามาดูอะไรอีกนะ มีอะไรให้เราดูเพิ่มเติมอีกไหม หลักๆน่าจะมีประมาณนี้นะครับเพราะว่านอกนั้นมันจะเป็นอีเวนต์อีเวนต์ตัวนี้เป็นตัวของ เป็นอีเวนต์อย่างเดียวเลยครับนอกนั้นคือเป็นอีเวนต์ทั้งหมดเลยนะ หลักๆทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเติมเงินเลยให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเฮ้ยผมจะเติมเงินโอ้ คือผมเข้าใจแล้วคือพอเน็ตหมุนน่ะ เน็ตหมุนปุ๊บเว้ย มันเป็นเลย แสดงว่ามันน่าจะเป็นที่ตัวเกมเพราะว่าผมเล่นเกมอื่นไม่เคยเป็นเลยนะเกมไลน์อ่ะมันชอบแบบหมุนค้างใช่ไหมพอหมุนค้างปุ๊บอ่ะ เป็นเลย เป็นเลยเว้ยคือแบบโอ้คือแบบ เกมอื่นมันไม่ค่อยเป็นเลยนะเป็นเกมนี้แหละนะครับเกมเดียวเลย Holy shit คือหลุดเลย หลุดเลยนะครับหลุดแบบดื้อๆเฉยๆเลย แล้วก็ค้างเลยนะครับโอเคถ้างั้นผมจะเติม แพ็คนี้ทั้งหมดเลยนะครับต้องขอย้ำนะ2แพ็คเนี้ยผมรีบ ผมรีบถ้าไม่รีบเนี่ยไม่แนะนำนะครับนะไม่แนะนำเลยนะอันเนี้ยแนะนำขออนุญาตปิดเติมเงินแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค โอเคอันนี้ผมซื้อไปแล้วนะแพ็คหนึ่งนะครับนี่แพ็คสัตว์เลี้ยงนะครับซื้อไปก่อนเลย ค่อนข้างคุ้มนะสำหรับผมนะครับ คือทุกครั้งที่หมุนนี่คือผมหลอนเลยนะ ผมหลอนว่ามันจะแบบ มึงหลุดออกอีกหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย โอเคซื้ออีกแพ็คหนึ่งแล้วนะครับตรงนี้นะ โอ้เมื่อกี้ตกใจนะว่ามีแพ็คเด้งขึ้นมาอีกบราวน์นะครับบราวน์ก็กะว่าจะแบบ เอาให้แบบตัวมันเก่งๆหน่อยนะครับ699เพราะว่ามันมีตู้เลทตู้อะไรด้วยซึ่งผมคิดว่าน่าจะไม่เปิดตู้บาวอีกแล้วนะครับเพราะว่าได้ตัวละครตัวนี้มา1ตัวแล้วก็ซื้อแพ็กเกจอีก1,200ใช่ไหมก็จะกลายเป็นบราวน์เนี่ย700ครับได้บราวน์มาแล้วอันนี้ซื้อจริงไม่ติงนังนะ โอเคแล้วก็ตัวของ โคนี่เนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างเก่งอยู่นะครับ ซื้อมาเลย เพราะว่าถ้าไปเปิดกาชาน่าจะหมดเยอะกว่านี้ผมกะว่าจะดองเพชรแดงด้วย เรียบร้อยโคนี่นะครับซื้อมา โอเคแล้วก็แพ็คนี้นะครับซึ่งแนะนำว่าเป็นตัวนี้คุ้มสุดนะ ตัวนี้คุ้มสุดนะครับ เดี๋ยวซื้อมาเผื่อเลยก็ได้นะครับ29นะครับ99ผมน่าจะไม่ซื้อนะผมว่าผมซื้อ29ทุกวันน่าจะคุ้มกว่ามันจะเป็นเหมือน Maple Rush กับ X-Dog ที่มันจะมีพวกแพ็คเนี้ยเด้งมาทุกวันเป็นแพ็ครายวันนะครับ ซื้อทุกวันคุ้มกว่าครับนี่ แล้วก็ไปบัตรสิทธิพิเศษครับบัตรสิทธิพิเศษผมจะเติม249นะแล้วก็จะเติมตัวนี้ ประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้รับเพชรฟรี1ครั้งโอเคนะ249นะครับ นี่ชำระเงินเรียบร้อยนะครับ ปึ้งเด้งขึ้นมา ชงเรียบร้อยนะครับ โอเคพอเราซื้อ249ปุ๊บตัวนี้ก็หายไปนะครับแล้วก็ซื้อตัวนี้ต่อนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับไม่จำกัดนะแล้วก็รับของฟรีหน่อยชึบ โอเค แล้วก็ธรรมดาเนี่ยผมไม่เติมนะแล้วก็ไป Battle Pass ครับ Battle Pass เนี่ยตัวเนี้ย กำลังคิดอยู่ว่าจะจัดดีไหมแต่มันก็ต้องจัดอะถ้าเราอยากทำมาให้เราผ่านได้เร็วนะครับจะได้รู้ว่าเฮ้ยระบบมันเป็นยังไงจะได้ปลดล็อกมาบอกเพื่อนๆด้วยนะครับ 1,200นะ เรียบร้อยครับโอ้เติมไปตอนนี้74เท่าไหร่แล้ววะ บัญชีทัวเลตมีเงินไม่เพียงพอเชี่ย งบผม 3,000 ตอนนี้มันเหลือเท่าไหร่ ไหนบอกว่างบ 3,000 นะครับไม่น่าจะงบ 3,000 แล้วตอนนี้นะคิดว่านะ ไม่น่าจะงบ 3,000 แล้วตอนนี้ ขอดูเงินในทัวเลตก่อนแป๊บหนึ่งนะ มันน่าจะขาดอีกนิดหนึ่งปะแสดงว่าผมต้องเติมอีกประมาณ 1,000 บาทครับโอ้ยเหลืออยู่ 1,000 แสดงว่าต้องเติมเพิ่มอีก 1,000 แสดงว่างบ วันนี้นะ คือ 4,000 โอ้โหเอาเรื่องเลยว่ะ งบ 4,000 นะ Holy shit โอเคมันก็ต้องเติมมาเพื่อน มาขนาดนี้แล้วอะอย่ามีแพ็คเด้งมาอีกเพิ่มเติมก็พอนะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีแพ็คเด้งเรื่อยๆครับ โอเค พร้อมครับ พร้อมเสียตังค์เพิ่มนะครับโอ้โห มึงอย่ามีมาอีกนะแพ็คอะนะครับ จัดเพิ่มครับ เติมไปเพราะว่าบราวรู้สึกว่าบราวมัน ก็คิดว่าเป็นตัวตึงอยู่ค่าพลังสูงสุดในเกมเลยนะครับประมาณ 4,000 กว่าๆนะถ้าตัวเลเวล100นะครับ เรียบร้อยครับเติมเสร็จ ของแท้นะครับซื้อสำเร็จนะครับ ล็อกอินอีกครั้งหนึ่งสามารถรับรางวัลได้ ก่อนซื้อสินค้าหลังจากล็อกอินใหม่อีกครั้งโอเค ล็อกอินใหม่ เข้าเกมใหม่นะครับ มาดู Battle Pass ครับ นี่ซื้อของรางวัลเรียบร้อยนะครับแล้วก็ แพ็คตัวเนี้ย100สำหรับผมนะ เล่น stage รับรางวัลถึง stage ที่200ใช่ไหม มันเป็นซื้อเพชรเนาะซึ่ง stage 200ผมคิดว่าวันนี้ผมน่าจะถึงนะงั้นผมซื้อนะครับซื้อเก็บไว้เฉยๆนะเพราะว่าถ้ามันเป็น stage สัก 1,000 อย่างเงี้ยคิดว่าน่าจะยังไม่ถึงก็จะไม่ซื้อ stage 200น่าจะถึง เรียบร้อยนะครับ พึ่ง เดี๋ยวค่อยไป login อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับยังไงก็ต้องซื้อนะครับยังไงก็ต้องซื้อเลยอันนี้คือ EXP อ่ะ199ผมว่าคุ้มที่สุดแล้วอย่างที่บอกถ้าเราไปเติม199อ่ะมันจะได้แบบพวก EXP ประมาณ 1,100 ใช่ไหมอันนี้ได้รวมๆประมาณโอ้ เยอะไม่ใช่ 4-5,000 เลยเหรอครับ รวมๆกันคือแบบ EXP มันได้แบบโห น่าจะเกือบหมื่นเลยครับน่าจะเกือบหมื่น EXP เลยอันนี้เติมเสร็จแล้ว แล้วก็ตัวนี้ผมไม่เติมนะล็อกอิน60วันนะครับแล้วก็ตัวนี้ไม่เติมเพราะว่าอะไรเพราะว่าค่าพลังกว่าจะ 1.5 ล้านน่ะ แล้วก็ล็อกอินอีก60วันน่ะเอาไว้เติมทีหลังได้นะครับก็หลักๆทั้งหมดทั้งมวลจะประมาณนี้ซึ่งเติมไปน่าจะประมาณ 3,600 นะครับ 3,600 นะก็เรียกได้ว่าเติมไป 4,000 ใน True Wallet เดี๋ยวเผื่อมีแพ็คเด้งมาอีกใน stream ก็จะไล่ซื้ออีกนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้เดี๋ยวทำตัวละครปั้นตัวละครแล้วก็อัพดาวเนี่ยจัดต่อนะครับตอนนี้เลื่อนขั้นได้แล้วนะเห็นไหมเลื่อนขั้นครับบึงเข้ามาเรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวรออัพเลื่อนขั้นต่อมีตัวละครอีก2ตัวก็จะกลายเป็นระดับ3นะครับซึ่งปลดล็อกจากเลเวล100เป็น120ใช่ไหมแล้วก็ถ้าผมได้อีก2ตัวก็จะปลดล็อกจาก120เป็นเลเวล140นะครับเราก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมเร่งอัพบราวให้เลเวล100นะครับก็เจอกันใน stream นะครับก็น่าจะประมาณสัก 6 โมงเย็นสักทุ่มหนึ่งนี่แหละนะครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์สวัสดีครับ